GAT อังกฤษปีล่าสุดคือปี หกสี่ นะคะ มีคำศัพท์คำหนึ่งที่อุ้ยหลาย ๆ โรงเรียนแบบน่าจะแบบเกรงคำนี้ไม่ถูกนะเอ๊ะเขาใช้คำว่าเก่งนะ ไม่ใช่เกรงนะ เก่งคำนี้ไม่ถูกนะฮะมันไปอยู่ในข้อสอบด้วยนะแก แล้วมันเป็นคำยากด้วยคือคำว่า brittle เนี่ยนะ ถ้าสำเนียงอเมริกันหน่อยก็ brittle นะฮะ brittle นะฮะนะแต่ brittle คำนี้เนี่ยนะคะความหมายในภาษาไทยเนี่ยแปลง่ายๆ คือมันแปลว่าเปราะบางนะคะนะคำจำกัดความในภาษาอังกฤษของมันเนี่ยคือ hard but easily broken คือมันดูเหมือนแข็งอะแต่จริงๆมันแตกง่ายเออนะคะมันดูเหมือนแบบว่าเป็นเป็นทรงเป็นรูปอะไรของมันนะแต่จริงๆนะมันค่อนข้างแบบแตกง่ายก็เพราะฉะนั้นก็แบบเข้ากับภาษาไทยนะคะยกตัวอย่างให้เข้าใจมากขึ้นดีกว่านะคะอย่างเช่นประโยคที่บอกว่า she had thin brittle permed hair. She had thin brittle permed hair นะคือผมเนี่ยมันเป็นลอนมันเป็นทรงอ่ะมันดัดเป็นแบบว่าเป็นแบบทรงอ่ะดูแบบนึกออกใช่ไหมเออดูเป็นทรง แต่ว่าจริงๆอ่ะถ้าสมมุติแบบเอามือไปยีเนี่ยก็แบบทรงก็เออแตกกระเจิงแล้วอ่ะเข้าใจใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นคำว่า brittle เนี่ยคือ ความหมายของมันก็คือแบบนั่นแหละมันดูมันเปราะมันแบบเปราะบางแตกง่ายอะไรอย่างเงี้ยนะฮะทั้งทั้งที่แบบดูลักษณะมันเหมือนจะแข็งอะนะเออนะอันเนี้ยเนี่ยเขาจะใช้กับคนนะฮะหรือเอ้ยเขาโทษทีเขาใช้กับสิ่งของใช้กับสิ่งของหรือสิ่งที่เราตาเรามองเห็นว่ามันลักษณะเป็นแบบนั้น แต่ว่า brittle เนี่ยจริงๆเอาไปใช้กับ mood หรืออารมณ์ความรู้สึกของคนก็ได้นะฮะเช่น a brittle mood or state of mind is one that appears to be happy or strong but is actually nervous and easily damaged แปลว่าอะไร จ้าจากที่พี่มินอธิบายว่าถ้าเอาไปใช้กับของเนี่ยของสิ่งนั้นมันดูเหมือนมันเป็นทรงมันอยู่ทรงนะเออแต่ถ้าแบบไปแบบทำอะไรแรงๆ มันก็อาจจะแตกหรือเสียหายได้ ถ้าเอามาใช้กับ brittle mood หรือ brittle state of mind อย่างเงี้ยนะ brittle state of mind เงี้ยว่าแบบความรู้สึกอะไรอย่างเงี้ยอารมณ์ของคนที่มัน brittle ก็คืออารมณ์ที่มันข้างนอกมันดูเหมือน happy มันดูเหมือน strong มันดูเหมือนแบบเข้มแข็งอะไรเงี้ยแต่จริง ๆ แล้วอ่ะมันเป็นแบบนะการกลบเกลื่อน เพราะข้างในเนี่ยรู้สึกแบบ แบบอาจจะแบบแบบตื่นเต้นมากประหม่ามากหรือแบบอะไรอย่างเงี้ยอย่างเช่นแบบน้องอ่ะแบบไปสัมภาษณ์งานอะไรประมาณเนี้ยเรารู้สึกแบบข้างในคือตื่นเต้นมากแต่อะไรเงี้ยพอไปถึงข้างหน้าคนสัมภาษณ์อะไรเงี้ยน้องอาจจะแบบทำตัวแบบให้แบบดูเคร่งขรึมดูแบบว่าอ๋อได้ค่ะรับมือกับสถานการณ์ได้ดีอะไรอย่างเงี้ยเออแต่ว่าจริงๆแล้วอาจจะแบบสั่นกึกกึกกึกอยู่ข้างใน ลักษณะแบบนี้เราเอาคำว่า brittle นะนะหรือ brittle นะนะมาขยายได้นะคะเออเพราะฉะนั้นเนี่ยออลองลองดูนะคะคำนี้เอามาฝากแค่คำเดียวนะ แต่ว่าแบบเป็นคำที่เออมันเข้าใจค่อนข้างยาก มันต้องใช้เวลาในการอธิบายแล้ว แบบดีไม่ดีอาจจะเจอในข้อสอบในอนาคตอีกก็เป็นได้ก็เลยต้องเอามาพูดนะฮะคำนี้ค่ะ Brittle ที่แปลว่าเปราะบาง แต่ก็ไม่ใช่แบบว่าดูบางดูแบบว่าแบบโอ้ยเห็นแล้วก็รู้อะไรอย่างเงี้ยมันอาจจะมีแบบเหมือนสอง layer ว่าข้างนอกดูแบบเข้มแข็งดูแบบแข็งแกร่งนะแต่จริงๆแล้วถ้าไปโดนหรือถ้าไปสะกิดหรือถ้าไปทำอะไรนิดๆหน่อยๆมันอาจจะพังก็ได้นะฮะใช้ได้ทั้งกับสิ่งของและใช้ได้ทั้งกับอารมณ์หรือ mood นะฮะของมนุษย์นั่นเองนะฮะฝากเอาไว้ด้วยวันนี้เอาไว้เพียงเท่านี้แล้วเดี๋ยวเจอกันครั้งหน้าค่ะบ๊ายบาย